เกร็ดความรู้ประจำวัน
ดนตรีเบื้องและจินตนาพระเพียร เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความรู้ใหม่ สาระน่ารู้ที่คอยช่วยเราเรียนรู้ทุกวันไม่หยุดยั้ง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและวิธีการป้องกัน เรียนรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรและคุณสมบัติที่มี สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีค่า สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งสู่อนาคตที่ดีขึ้น
เผยผลสำรวจเรื่องน่ารำคาญใจที่สุด ระหว่างเที่ยวบินของนักเดินทาง ปัจจุบันนักท่องเที่ยวมากมายจากทั่วทุกมุมโลกต่างวางแผนเตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ของตัวเอง Agoda แพลตฟอร์มดิจิทัลด้านการท่องเที่ยวจึงเปิดเผยผลสำรวจ Travel Bugs ของ Agoda ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เผยให้เห็นอีกด้านหนึ่งของการเดินทางโดยเครื่องบิน ซึ่งก็คือเรื่องน่ารำคาญใจ ระหว่างบินของนักเดินทาง ตั้งแต่เพื่อนร่วมทางที่พูดมากเกินไป จนถึงคนที่ใช้ห้องน้ำนานเกินไป ทำให้เห็นว่าแม้แต่เที่ยวบินที่ราบรื่นที่สุดก็อาจมีบางเรื่องมากวนใจได้ การสำรวจนี้ครอบคลุม สิบ ประเทศในทวีปเอเชีย ซึ่งพบว่าการก้าวก่ายพื้นที่ส่วนตัวบนเครื่องบินถือเป็นเรื่องน่ารำคาญใจอันดับหนึ่งของนักเดินทาง โดยเฉพาะกับนักเดินทางจากประเทศเกาหลีใต้ ไทย และไต้หวัน ไม่ว่าจะเป็นการแย่งที่พักแขน การใช้ร่างกายส่งเสียงรบกวน หรือกลิ่นไม่พึงประสงค์ เช่น กลิ่นเท้า เป็นเรื่องไม่แปลกใจที่ความล่าช้าของเที่ยวบินนับเป็นเรื่องน่ารำคาญใจ อันดับสองของนักเดินทาง ทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยนักเดินทางชาวฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย และเวียดนามจัดอันดับให้ความล่าช้าของเที่ยวบินนั้นเป็นเรื่องน่ารำคาญใจ อันดับหนึ่ง และเรื่องน่ารำคาญใจมากที่สุดอันดับสามของนักเดินทางทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก คือการมีเพื่อนร่วมทางส่งเสียงดัง เช่น คนไม่รู้จักที่นั่งติดกันที่ชอบชวนคุย คู่รักที่ทะเลาะกัน หรือแม้แต่คนที่เล่นเกม หรือฟังเพลงเสียงดัง จากผลสำรวจพบว่านักเดินทางชาวออสเตรเลีย และมาเลเซียรู้สึกรำคาญเรื่องนี้น้อยที่สุด ขณะที่นักเดินทาง ชาวไต้หวัน และเกาหลีใต้รู้สึกรำคาญเรื่องนี้มากที่สุด เช่นเดียวกับนักเดินทางชาวญี่ปุ่น ซึ่งรู้สึกรำคาญใจกับผู้โดยสารที่หยาบคายกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินมากที่สุด และจะพูดเตือนให้ผู้โดยสารที่หยาบคายทราบ สำหรับนักเดินทาง ชาวไทย เรื่องน่ารำคาญใจ อันดับหนึ่งคือการที่ผู้โดยสารไม่มีมารยาทไม่นึกถึงผู้อื่น ซึ่งนักเดินทางชาวไทยที่ร่วมทำแบบสอบถามเกือบหนึ่งในสี่ต่างโหวตให้เป็นเรื่องที่น่ารำคาญใจมากที่สุด ตามมาด้วยการที่เที่ยวบินล่าช้ามาเป็นอันดับสอง และการที่ผู้โดยสารแสดงอาการหยาบคายต่อพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน รวมถึงผู้โดยสารที่ส่งเสียงดังมาเป็นอันดับสาม